กระสือกลางวันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะ ก็ยังมีหลายๆท่านที่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับ แดนทไวไลท์นะฮะว่ามันสามารถลงได้โดยที่ รอบ ไม่เหลือนะฮะรอบ 0/1 ก็สามารถลงได้นะครับ ซึ่งจะมี quest ให้ทำนะในการลงทไวไลท์ให้ครบ 1,000 ครั้งต้องชนะให้ได้ 1,000 ครั้งนะครับ โดยจะใช้เวลาประมาณ 24-36 ชั่วโมงนะครับ ขึ้นอยู่กับ ความไวในการผ่านด่านนะครับ ตก เฉลี่ยประมาณ รอบละ 1.5 นาทีนะครับสำหรับด่านง่ายนะฮะ โดยใช้โปรแกรม LD Player หรือ Nox ในคอมพิวเตอร์นะครับ เมื่อโหลดมาแล้วก็ติดตั้งเกมเรียบร้อยเข้าเกมมาแล้วก็ เข้ามาที่ด่านแดนทไวไลท์แล้วก็ ใช้วิธีการอัด record การกดของเรานะครับ แล้วก็ให้มันทำวนซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ 1,000 ครั้งนะครับ สามารถตั้งใน Nox ก็ได้เลยนะครับ ให้เป็น 1,000 รอบนะครับ แล้วก็เปิดทิ้งไว้เลยนะฮะ ก็มาดูกันนะครับว่า จะได้เพชรประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตอนแรกผมมีเพชรอยู่ 4,600 กว่าๆนะครับ ถ้าเรากดไปเรื่อยๆนะครับ มันจะได้เท่าไหร่นะครับ 1,000 รอบนะครับ ตอนนี้ก็ 200 ครั้งผ่านไปนะครับ quest หนึ่งก็จะได้ประมาณ 50 เพชรนะครับ กดรับยาวๆไปนะฮะ อีกอย่างหนึ่งมันจะได้แต้ม VIP ด้วยนะครับ ก็ เยอะพอสมควรนะ อาจจะเลื่อนขั้นได้เลยนะครับ ก็ 600 รอบผ่านไปนะครับ แต้ม VIP ก็ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ก็ถึง 800 รอบแล้วนะครับ 1 quest ก็ได้แต้ม VIP ประมาณ 5 แต้มนะฮะ เบ็ดเสร็จก็ประมาณ 5,000 แต้มนะครับ ก็สรุปเลยนะฮะ ก็ได้ประมาณ 5,000 เพชรนะครับ 1,000 รอบนะ แล้วก็ได้ฉายาด้วยนะครับ ฉายาสีทองนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ